วันนี้คือเราจะพาไป vlog นะคะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยเราจะไปวัดนะคะ ไปทำบุญอะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเรามีไป กินเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะคะ แล้วก็คือมีการตกลงธีมกันเออเราก็แบบทักไปถามเพื่อนเมื่อวานนี้ในกลุ่มใช่ไหมว่าเออวันนี้แต่งตัวธีมอะไรดี ได้ผลสรุปว่าแต่งตัวเป็นตองนะคะ อืม เราก็เลยเลือกใส่ตัวนี้เพราะว่าตองก็มีตัวนี้เหมือนกันก็เลย เออ มันน่าจะดูเป็นตองที่สุดนะคะทุกคน
ค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่
เราจะมาดู
เรา
โรบินสันไลฟ์สไตล์
ใช่ตอนนี้เราอยู่โรบินสันนะคะ
เซ็นเตอร์
ตอนนี้กำลังรอเจ้าของวันเกิดมานะคะ แล้วเราก็
แต่อันนี้เรือคุมะ
เราเรา <laughs> เราพบเจออีกท่านหนึ่งนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ถ่ายรูป
อุ้ย
คือเรารู้ว่าตองอ่ะชอบมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์
ใช่ ตอนนี้เรากำลังดูแบบว่าตุ๊กตา
ใช่
ก็กำลังดูตุ๊กตาให้เพื่อนอยู่นะคะ นี่เลย
อันนี้น่ารักมากทุกคน
ไหนไหน
ดูหาง
เฮ้ยกี่บาท
ร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้ยซื้อเลย ซื้อให้ตัวเอง ก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นเพื่อนอีกคนนึงนะคะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ชื่อเฟิร์สค่ะทุกคน
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็แบบซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว
คอมเนี่ยมาก
ตอนนี้กำลังจะไปเซอร์ไพรส์ เพื่อนนะคะ ไม่เซอร์ไพรส์หรอกทุกคน เราเป็นคนแบบ
ตรง
เออ เราเป็นคนตรงๆเว้ยก็คือเจอแล้วก็คือให้เลย เดี๋ยวขอทักเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน เออ ต้องทักเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน
ๆใช่ ไปเตรียม
ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ ไปวิ่งวิ่ง
ไปไหนอะ
คนนะคะทุกคน เซอร์ไพรส์ค่ะ ไปเลยค่ะ
Happy birthday to you
Birthday to you เอาไปสิ
Happy ค่ะตอนนี้
ไม่เห็นน่ะ
ตอนตอนนี้นะคะ เราก็อันนี้นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะ ทุกคน
ใช่
แนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
เราตกบันไดเดิน
ฉันชื่อหยิน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ฮาจิบังนะคะ ทุกคน ใช่ค่ะทุกคนดูนะคะ นี่คือหน้าตาของคนที่หิวนะคะแต่สั่งน้อยที่สุด
ใช่
สั่งอย่างเดียว
ไม่รอ
ใช่หมายถึงว่าสั่ง
ไม่จะเกี่ยวก็
กินสิคะ อันนี้กินจริงจังมาก
หิว
ไม่ได้อะไร เสร็จแล้วพอมาวันศุกร์
กลับบ้านกลับโรงเรียน
กลับมา ใครใครใคร งั้นเล่าเองเลย
เพิ่มไง
วันศุกร์
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาแล้ว อันนู้นกินจริงจังมากทุกคน อันนี้ก็คือสำหรับของคนที่ไม่หิวนะคะ อันนั้นคนหิวค่ะ หิวอยู่คนเดียว
ค่ะ
เขาคือไก่ปะ
อืม เป็นไฟอร่อย
ไม่อยากกินอันเนี้ย
เจ๊มันสั่งมา
อยากกินอันนู้น
ให้อยากกินอันนู้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวมา
มีตั้งเยอะนะ
เออเออสลับได้ปะ
เอาไหนออกเอาเกี๊ยวซ่าแล้วเอานั้นไปไว้นู่นให้เจ๊
สลับที่สลับที่ แล้วดูเทน้ำกินแล้ว
อืม
อืมอืม
ไม่ตก
อืมอืม
ไก่อร่อยอ่ะ กินดิ
เออใช่อร่อยเคยซื้อไปกินแล้ว
กินอยู่
เป็นไฟอร่อย
สรุปเคยกินไฮติเราวะ
มันมีอยู่แค่นี้ เป็นไฟอร่อย
เคยกิน เค เอฟ ซี นะ
อืมเป็นไฟอร่อยกว่าด้วย
กินกันดิ
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะไปจ่ายตังค์
ที่ไหน
สักที่หนึ่งในนี้
ที่เคาน์เตอร์
ที่เคาน์เตอร์ค่ะทุกคน
ไม่ไหวไม่ไหวแทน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 
ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน
ความเป็นจริงคือ
กูมีแบงค์พัน เอาแกะ
อุ้ยตองแหวนสวยอะ
แกอย่างตั้งใจมากอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอากลับบ้านแล้วมันไม่สวยอะ ตองแหวนน่ารักอะเอาไปไปได้
อย่างนี้ต้องทำแลบแล้วแหละ
เออเออทำอะไรเถอะ
ต้องทายก่อนว่าคืออะไรได้ ก็เป็นตัว B ใช่ไหมล่ะตัว B ตัว
ใช่
B เป็นอะไรได้บ้าง
ให้ใบคนละให้ใบคนละตัวไหม
ใบคนละตัวใบยังไงวะ
ใบคนละคำ
ได้
ใครเริ่มก่อน
โอ้ยไงอ่ะ
แกะเลย
ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มใบก่อน
กูบีบี
ไม่ใช่ใบว่าของข้างในคืออะไร
เออให้เริ่มไง
ให้ให้เริ่มให้ให้ใบคนละคำ
แต่อันนี้มันมีสองพยางค์อ่ะต้องพูดสองคน
ใครเริ่ม
สองพยางค์ก็หนึ่งคำไงเอาไปเอาคำเดียวกี่พยางค์ก็ได้
อ๋อเอาเอาคำเดียวใบคำหนึ่งกี่พยางค์ก็ได้แต่ขอเป็นคำ
เฮ้ยนัดนัดเริ่ม
กระเป๋า
เออ หมู
พลาสติก พูดก็พอเหรอ
ไม่รู้เป็นคำใบ้ จริงๆน้องแบบ
ขอให้ตัวเนี่ย
ไม่มีปากกามีอะไรแค่มาจ่อ
นี่ก็ได้แล้ว
โอ้โห
ได้เลย นี่แหละอันนี้แหละ
ไม่ได้เลยเดี๋ยว เฮ้ยเขาแกะได้แล้วนะคะทุกคน
อุ้ยกดได้ละเดี๋ยวแกะได้หรอ ไปไหม
อะไรอ่ะไม่น่ามีคนติดฟิลเตอร์ คนติดของไอ้เจ๊อะ
เอายัง
ไปเลยไปเลย
แทมแทม แทมแทม แทมแทมแทม ชื่ออะไรอ่ะ ดูดิว่าตัวบียังไงวะ
Backpack ดูดิ มันเขียน backpack
เออดูดิเออ น่ารักปะ
มันเขียน backpack เออมันเขียน backpack
ใส่กลับบ้านด้วย
เหนื่อยเนาะ
น่ารักตอง
แล้วเล่นยังไงก็ไม่รู้เอามาก่อน
เออ ใช่มันน่ารักดีเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นแบบว่า
อุ้ย อุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดเลยอ่ะ
เฮ้ย น่ารัก
อันนี้แปะเหรอ
โอ้ย
อุ้ยมี
เอ่อแสดงในเรื่องนี้ทั้งหมดด้วยนะครับผมถือว่าเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยว จะ ไปถ่ายให้ดูว่าได้อะไรมาบ้าง จริงๆได้มานิดเดียว เพราะว่าส่วนมากคือโฟกัสกับการคีบตุ๊กตามากกว่า มานั่งคุย จริงๆคือรุ่นของเรานะคะ ของเราเป็นเด็กหกหกเนาะ แล้วทีนี้มันจะมีการเปลี่ยน แบบระบบการสอบจาก แกด แพด เป็น ที แกด ที แพด นะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นการปรับเปลี่ยนที่เราเอง แล้วก็ทุกๆคนก็น่าจะงงๆไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็แบบได้ไปหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยในพวกกลุ่ม Facebook หรืออะไรต่างๆนะ ว่าแบบเออ ที แกด ที แพด ถ้าสมมติว่าเราจะฝึกทำโจทย์เนี้ย เราฝึกจากหนังสืออะไรได้บ้าง ก็ มีแบบเห็นหลายคอมเมนต์อยู่นะ ที่บอกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็สามารถแบบฝึกจาก ของ โทอิค ได้อะไรได้ คือแต่ว่าเราอะไม่รู้ว่าแบบเออควรจะแบบฝึกจากหนังสือแบบไหนเล่มไหน เราก็เลย เลือกซื้อเล่มนี้มาก่อนนะคะทุกคน คิดว่าก็น่าจะดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไป Studio เซเว่น มาเนาะ เมาส์มานะคะ เนื่องจากว่า คือซื้อ MacBook มา ปีกว่าแล้วอะทุกคน แล้วคือด้วยความที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอะ ใช้ตัวแป้น เขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง ถ้าใช้แบบ มันมากๆใช่ไหม มันก็จะแบบ มีความเสี่ยงที่มันจะพังง่ายด้วยอะไรด้วย เราก็เลย ไปซื้อเมาส์มานะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะที่ ได้มาวันนี้มีแค่นี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ดูกันมาจนจบคลิปนะคะ ถ้าแบบมีข้อผิดพลาดอะไรต่างๆ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปอ่านแล้วก็นำไป ปรับแก้ต่อไปนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย